สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้นะครับมีโอกาสได้ ขับรถนะฮะฝ่าหมอกนะช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เวลา ตีห้าครึ่งนะตีห้าครึ่งนะครับ ก็สำหรับใครนะที่อยากรู้ว่าไฟตัดหมอกใช้ยังไงนะครับใช้เวลาไหนนะครับ ตอนนี้เลยนะที่ผมขับอยู่ตอนนี้นะครับ เหมาะกับการเปิดไฟตัดหมอกมากๆนะฮะ นี่นะฮะหมอกลงจัดมากนะครับดูจากในในตัวในวิดีโอนะ ตอนนี้ผมก็เปิดไฟตัดหมอกขับนะทำให้มองเห็นถนนชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูบริเวณไฟนะครับไฟถนนนะ หมอกจัดมากนะครับ ออกมา ซื้อกับข้าวนะตอนเช้านะครับนี่นะฮะ จังหวัดระนองนะตอนนี้นะครับตีห้าครึ่งนะ ตีห้าสามสิบสามนาทีนะครับ ดูหมอกนะ อุณหภูมินอกรถนะอยู่ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกก็สำหรับ Hilux Revo นะก็เปิดที่ก้านสวิตช์ได้เลยนะครับ มันจะมีเป็น สัญลักษณ์อยู่นะ ว่าเป็นจุดกับไฟกับเป็นรูปไฟนะก็สามารถปิด หมุนขึ้นลงได้นะ นะครับก็จะเปิดไฟตัดหมอกนะพอเปิดไฟตัดหมอกก็จะมีโลโก้ขึ้นที่บริเวณเรือนไมล์นะครับ ฝั่งซ้ายข้างบนนะนั่นคือโลโก้ของไฟตัดหมอกหน้านะครับ นี่นะครับนี่คือ การใช้งานที่ถูกต้องของไฟตัดหมอกนะฮะไม่ใช่ว่า อยู่กรุงเทพนะหมอกไม่ลงไม่มีหมอกเลยแต่ก็เปิดแช่ไว้นะ ก็ไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับมาเจอพื้นที่แบบนี้นะใครบอกว่าอยู่ภาคใต้ไม่ได้ใช้ไฟตัดหมอกนะครับ ผมอยู่ระนองนะได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะในช่วงเช้าๆนะ นี่นะครับโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดนะ นะครับผม อากาศนะ หม้อน้ำนะอุณหภูมิหม้อน้ำรีโว่ผมนะแปดสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เย็นสบายนะขับสบายเลยนะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะน้ำมันจะหมดนะ นะครับ หลุมเยอะนิดหนึ่งนะออกขวาหน่อยหนึ่งนะ นี่นะพอเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยพอเข้าที่มืดนะมันก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับนี่นะฮะ ภาพมันจะเคลียร์ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟตัดหมอกเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะเราจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ พอเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยมันก็จะเห็นแสงอะไรชัดขึ้นนะเส้นถนนถนนอะไรจะชัดขึ้น นะครับอันนี้คือตอนนี้คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมองขับรถยากมากนะเพราะหมอกมันจัดมากนะฮะ นี่นะครับ ดูรัศมีของไฟหน้านะมีอยู่แค่นี้นะมองเห็นแค่นี้นะครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าสว่างมากนะแค่นี้ก็ถือว่าสว่างนะครับ เพราะว่านะครับหมอกลงจัดอย่างเงี้ยเนี่ยยังมองเห็นถนนเห็นเส้นชัดเจนเห็นขอบ ฟุตอ่าเห็นขอบเกาะกลางนะครับเห็นขอบถนนชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะนี่นะเพิ่มดูข้างหน้านะดูบริเวณไฟส่องถนนนะครับ โอ้โหซ้ายขวานี่นะเต็มไปด้วยหมอกนะฮะ จัดจริงๆนะช่วงนี้จัดว่า อากาศดีนะฮะอากาศดีเลยนะครับ ก็ใช้ควบคู่ไปนะไฟตัดหมอกกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็นะครับ Hilux Revo นะสำหรับคนที่ใช้ตัวที่ไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับ สำหรับการที่จะปรับโหมดไล่ฝ้าข้างหน้านะครับ ไล่ฝ้าข้างหลังเนี่ยทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะก็คือตอนนี้ผมเปิดอยู่ก็จะมีไฟสีส้มนะครับ ที่ติดสีส้มอยู่นะส่วนไล่ฝ้าด้านไล่ฝ้าด้านหน้าเนี่ย ก็สามารถหมุนได้จากตัวสวิตช์ด้านซ้ายมือนะฮะที่มีปรับทิศทางลมนะครับ ลงพื้นหรือว่าเป่าหน้านะครับแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแบบไล่ฝ้าด้านหน้าด้วยนะก็จะมีลมเย็นๆออกที่ด้านหน้านะอย่างที่ที่ผมปรับอยู่นะสวิตช์ด้านด้านซ้ายมือนะครับ ก็อันนี้เป็นไล่ฝ้าพร้อมกับเป่าลงพื้นนะฮะ นะครับหรือว่าใครจะปรับเป่าเป็นไล่ฝ้าด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะ นะครับ นี่นะกระจกก็จะไม่เป็นฝ้านะด้านหน้า นี่นะครับบริเวณกระจกเนี่ยจะไม่เป็นฝ้ามากนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปิดไล่ฝ้าด้านหน้าเนี่ยกระจกเนี่ยจะเต็มไปด้วยฝ้าแล้วคุณต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนอยู่ตลอดนะครับ นะครับ โอเคนะก็มาแนะนำ การใช้งาน option เกี่ยวกับการไล่ฝ้านะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังหรือว่าจะเป็น option ไฟตัดหมอกนะครับ ก็ ลองใช้กันดูนะครับ คู่มือคู่มืออะไรก็ อ่านกันบ้างนะอ่านกันบ้างนะครับบางคนไม่อ่านเลยนะก็ บางครั้งมันต้องใช้งานนะครับอย่างเช่นสวิตช์ไฟตัดหมอกเนี่ย คือถ้าคนไม่รู้นะ ไม่อ่านเลยนะก็จะไม่รู้เลยนะว่ามันมีไฟตัดหมอกนะครับบางคนก็เปิดนะปิดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะ นี่นี่อันนี้คือสวิตช์ไฟตัดหมอกนะที่สามารถหมุนได้นะครับ นี่นะครับอยู่ที่ก้านไฟเลี้ยวนะฮะ นี่นะครับก็คือตรงอัน ผมเปิดสวิตช์เปิดอยู่นะถ้าบิดลงไปที่เป็นจุดขาวๆนะก็จะเป็นปิดนะ นะครับนี่นะครับอันนี้คือสวิตช์ไฟตัดหมอกนะ โอเคนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็มาให้ดูบรรยากาศยามเช้าของที่ระนองแล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ยังไงก็ นะครับใครมาเที่ยวก็ขับรถระมัดระวังนะช่วงเช้านะครับ หมอกจะจัดนะช่วงนี้นะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ